Intermittent Fasting มันลดน้ำหนักได้จริงไหม บางคนที่ทำ Ketogenic Diet ไม่สำเร็จ บางครั้งเนี่ยอาจจะมาจากการทานโปรตีนมากจนเกินไป ก็เลยยิ่งทำให้ร่างกายเนี่ยการทานอาหารวีแกนเนี่ยคุณอาจจะเสี่ยงขาดสารอาหารบางอย่างได้ Mediterranean Diet นะคะ Ketogenic Low Carb แล้วก็อีกหลาย ๆ แบบเลยค่ะ วันนี้นะคะจะจะมาพูดถึงเรื่องการไดเอทต่าง ๆ กันค่ะ Talk กับ Jess Podcast Podcast ที่จะทำให้คุณสุขภาพดีแบบยั่งยืน จากภายในสู่ภายนอก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Talk กับ Jess Podcast นะคะ วันนี้เจสอยู่คนเดียวนะคะ เพราะว่าเจสอยากจะมาคุยต่อจาก อี พี ที่แล้วนั่นเองค่ะ ที่เราพูดถึงเรื่องสารอาหารนะคะ แล้วก็วิตามินแล้วก็แร่ธาตุนั่นเองค่ะ แต่ว่า อี พี นี้เนี่ยเจสจะพาทุกคนนะคะมาทำความรู้จักกับการไดเอทในรูปแบบต่างๆ เพราะว่ามันมีเยอะมากจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Mediterranean Diet นะคะ Ketogenic Low Carb แล้วก็อีกหลาย ๆ แบบเลยค่ะ มีถึง สิบ แบบด้วยกันนะคะ เรามาเริ่มกันที่แบบแรกกันเลยค่ะ นั่นก็คือ Mediterranean Diet นั่นเองค่ะ ตามชื่อเขาเลยนะคะ ก็คือการไดเอทของฝั่งประเทศแถบ Mediterranean นะคะ ซึ่งเขาจะโฟกัสในด้านอาหารที่ไม่แปรรูปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ ถั่วเปลือกอ่อนนะคะ แล้วก็ lean meat เนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันหรือว่าพวกอาหารทะเลด้วยนั่นเอง ส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นเป็นปลาซะเยอะค่ะ ไขมันที่ดีนะคะ ที่ชาวเมดิเตอร์เรเนียนเลือกที่จะทานเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะมาจากพืชแล้วก็สัตว์นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไขมันจากปลา ไขมันจากถั่วเปลือกแข็งนะคะ ไขมันจากมะกอกนั่นเองค่ะ แต่เขาก็ยังไม่ได้ตัดในส่วนของนมวัวออกไปนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยจะชอบทานนมวัวในรูปแบบของโยเกิร์ต แต่ว่าไม่มากจนเกินไปนั่นเองค่ะ อีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆนะคะ นั่นก็คือไวน์แดงนั่นเองค่ะ แต่ว่าไวน์แดงที่บ้านเขาเนี่ยจะค่อนข้างมีคุณภาพที่ดีกว่าที่อื่นๆนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าดื่มไม่ได้มากจนเกินไป ก็จะมีส่วนในการทำให้สุขภาพดีขึ้นได้ด้วยค่ะ แต่สำหรับเจสแล้วเนี่ยเจสเลือกที่จะไม่ทานแอลกอฮอล์ค่ะ เพราะว่าจริงๆมันก็มีงานวิจัยหลายอย่างที่บอกว่าแอลกอฮอล์อาจจะไม่ได้ดีต่อสุขภาพขนาดนั้นนั่นเองค่ะ การไดเอทแบบเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ เขามีผลมาเลยนะคะ จากการวิจัยว่าช่วยในการลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องการควบคุมน้ำหนักได้ดีมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มความจำของเราได้ด้วยค่ะ เนื่องจากว่าพวกไขมันที่ดีที่เขาได้จากปลาพวกนี้นะคะ พวกนี้ ดี เอช เอ แล้วก็ อี พี เอ ค่อนข้างสูง ซึ่งดีมากๆเลยค่ะ ต่อการพัฒนาเซลล์สมองค่ะ อันที่สองนะคะ หลายๆคนรู้จักแน่นอนเลยค่ะ นั่นก็คือ Ketogenic Diet นั่นเองนะคะ Ketogenic Diet นะคะ จริงๆหลายคนก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าเป็นการไดเอทที่ทานเน้นแต่โปรตีน แล้วก็ไขมันเป็นหลัก เราจะไม่ทานอาหารที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเลย หรือว่าทานในปริมาณน้อยมากๆนั่นเองค่ะ รูปแบบการทาน Ketogenic Diet นะคะ เป้าหมายของเขาก็คือการทำให้ร่างกายนะคะ ปรับมาอยู่ในโหมด ketosis โหมด ketosis เนี่ยคือทำให้ร่างกายดึงไขมันที่สะสมออกมาเผาผลาญได้ดีมากขึ้น ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด แล้วก็ทำให้ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคอ้วนได้ด้วยนั่นเองค่ะ Ketogenic Diet นะคะ ปกติแล้วเนี่ยเขาจะทานในรูปแบบของไขมัน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ สิบถึ ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์จะเป็นโปรตีน แล้วก็แค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะของแคลอรี่จะเป็นคาร์โบไฮเดรต ไม่ได้ต้องตัดคาร์โบไฮเดรตออกไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าอาจจะมีนิดหน่อยได้ บางคนที่ทำ Ketogenic Diet ไม่สำเร็จนะคะ บางครั้งเนี่ยอาจจะมาจากการทานโปรตีนมากจนเกินไป มันก็เลยยิ่งทำให้ร่างกายเนี่ยกระตุ้นอินซูลินมาเพื่อจัดการกับโปรตีนนั่นเองค่ะ ซึ่งสิ่งเนี้ยจริงๆแล้วเราไม่ต้องการ เราต้องการให้ร่างกายเนี่ยเรียนรู้จากการดึงไขมันออกมาใช้เป็นพลังงานได้ดีมากขึ้นค่ะ การไดเอทในรูปแบบคีโตนะคะ อาหารที่เขาจะเน้นทานนะคะ ก็คือ non starchy ผักที่มันไม่มี carb หรือว่าแป้งเยอะนะคะ แล้วก็เนื้อสัตว์ full fat dairy หรือว่านม full fat หรือว่าไขมันเต็มนั่นเองนะคะ ถั่วเปลือกแข็งต่างๆ เมล็ดธัญพืชนะคะ ไม่ว่าจะเป็น flax seeds เมล็ด flax เมล็ดเจียนะคะ พวกนี้เนี่ยชาวคีโตก็จะทานด้วยเช่นกันค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือน้ำมันที่เป็นรูปแบบสกัดเย็นนั่นเองค่ะ อาหารที่เขาไม่ทานนะคะ ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะ น้ำตาล ขนมปัง พาสต้า ข้าวต่างๆนะคะ แล้วก็ผลไม้ทั้งหลายแหล่นะคะ พวกนี้เนี่ยเขาจะไม่ทานเลย ประโยชน์ของเขานะคะ จะช่วยในเรื่องอย่างที่เจสบอกเลยค่ะ ช่วยเรื่องระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยเรื่องการลดน้ำหนักนะคะ แต่ว่าการทำ Ketogenic Diet อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกๆคนนะคะ เจสเคยลองทำแล้ว แล้วเจสก็ไม่ชอบจริงๆค่ะ เนื่องจากว่ารู้สึกว่ามันไม่มีแรง แล้วก็รู้สึกว่ามันหงุดหงิดด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะทำไดเอทอะไรอย่าลืมเลือกอะไรที่เหมาะกับตัวเองนะคะ อันที่สามนะคะ Paleo Diet นะคะ จะเป็นไดเอทที่นักกีฬามักจะใช้กัน จริงๆแล้วเขาอิงมาจากคนสมัยก่อนในการที่เขาออกไปล่าสัตว์ แล้วก็อาหารที่เขาสามารถหาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Paleo Diet นะคะ พวกเนี้ยมันก็จะทานอะไรที่เราหาได้ทั่วไปโดยที่เราไม่ต้องไม่ต้องลำบากในการเอามาหุงเหมือนข้าวหรือว่าพวกถั่วพวกนี้ค่ะ เขาจะไม่ทาน หลักๆที่เขาทานนะคะ นั่นก็คือเนื้อสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาเนื้อสัตว์สี่ขาด้วยก็เช่นกันนะคะ ผักผลไม้ต่างๆ ถั่ว ถั่วเปลือกแข็ง แล้วก็เมล็ดธัญพืชด้วยเช่นกันค่ะ อาหารที่เขาไม่ทานนะคะ ก็จะมีทั้งข้าวเลยนะคะ ที่เจสบอกไป ถั่วเปลือกอ่อน นมวัว อาหารแปรรูปต่างๆ รวมไปถึงน้ำตาลด้วยเช่นกันค่ะ ประโยชน์ของเขานะคะ ก็คือเน้นการทานอาหารที่มันไม่แปรรูปนั่นเองค่ะ อย่างที่เจสบอกไปเลยนะคะว่าส่วนใหญ่ที่เขาทานเนี่ยจะเป็นอะไรที่เขาสามารถหาได้เวลาที่เขาออกไปล่าสัตว์หรือว่าออกไปหาผักผลไม้ในป่านั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่ค่อยทานอาหารอะไรที่มันแปรรูปเลยค่ะ อันที่สี่ค่ะ Vegetarian Diet หรือว่ามังสวิรัตินั่นเองค่ะ มังสวิรัติเนี่ยอาหารที่เขาเลือกทานเป็นหลักเนี่ยจะมาจากพืชซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่าเขายังทานไข่และก็นมวัวอยู่ค่ะ รูปแบบของการทานมังสวิรัติเนี่ยมันจะมีหลายแบบแยกออกมาอีกทีนึงค่ะ อันแรกนะคะ นั่นก็คือ lacto vegetarian นะคะ ตัว lacto vegetarian เนี่ยจะรวมนมวัวเข้าไปด้วย แต่จะไม่มีไข่ แล้วก็ต่อไปนะคะ ovo vegetarian ovo vegetarian เนี่ยจะมีไข่แต่ว่าไม่มีนมวัว ส่วนตัว lacto ovo vegetarian เนี่ยจะมีทั้งไข่แล้วก็นมวัวนั่นเองค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะก็คือ vegan เลยค่ะ อันนี้เนี่ยก็คือเป็นส่วนหนึ่งของ vegetarian เหมือนกัน แต่ตัว vegan เนี่ยคือเขาจะไม่มีนมวัวแล้วก็ไม่มีไข่เลยค่ะ ประโยชน์ของการทานมังสวิรัตินะคะ จริงๆมีเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นลดความเสี่ยงในเรื่องการเป็นโรคหัวใจ เป็นมะเร็งนะคะ hypertension หรือว่าโรค ความดันโลหิตสูง แล้วก็โรคต่างๆอีกมากมายนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทานอาหารรูปแบบมังสวิรัติหรือว่าวีแกนเนี่ยต้องมีความรู้ในเรื่องสารอาหารอยู่ส่วนหนึ่ง เนื่องจากว่าคุณอาจจะเสี่ยงในการขาดสารอาหารบางอย่างได้ค่อนข้างมาก การที่เราไม่ได้ทานเนื้อสัตว์เข้าไปเลยอะค่ะ มันก็จะทำให้เราไม่ได้รับโปรตีนที่เพียงพอต่อร่างกายในการสร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็ในการคงกล้ามเนื้อไว้ แล้วก็การซ่อมแซมร่างกายต่างๆ รวมถึงกับการสร้างฮอร์โมนต่างๆในร่างกาย ซึ่งพวกนี้เนี่ยใช้โปรตีนทั้งหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะจะบอกเลยว่าการทานมังสวิรัติที่ให้ได้โปรตีนพอทำได้ไหมทำได้ค่ะ แต่คือต้อง plan อาหารของตัวเองอะค่ะ ว่ามื้อนี้ฉันจะทานอะไรแล้วโปรตีนมันพอไหม แต่ว่าเรียนรู้ได้ไหมเรียนรู้ได้ค่ะ จริงๆเจสเองก็เป็นวีแกนมาประมาณ หกเจ็ด ปีเนาะคือเจสก็รู้สึกว่าช่วงแรกเจสก็ลำบากนิดนึงเหมือนกันในการหาโปรตีน เพราะว่าเราไม่ได้มีความรู้เยอะขนาดนั้นว่าเมนูอะไรมันถึงจะอร่อยอะไรไม่อร่อย ถ้าเกิดว่าคุณทานอยู่แล้วแล้วรู้สึกว่าทานโปรตีนไม่พอเจสแนะนำให้เพิ่มโปรตีนเข้าไปได้จะดีมากๆเลยค่ะเจสสนับสนุนการทานวีแกนหรือว่ามังสวิรัติมากๆเลยจริงๆค่ะ ต่อไปนะคะไดเอทที่หลายๆคนทำอยู่แล้วนะคะนั่นก็คือ intermittent fasting นั่นเองนะคะ ก็คือการไม่ทานอาหารในช่วงเวลาหนึ่งแล้วเลือกที่จะทานอาหารในช่วงเวลาหนึ่งนะคะ การ fasting เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะโฟกัสในเรื่องของสิ่งที่เราทานมากขนาดนั้น แต่ว่าเราโฟกัสมากกว่าในเรื่องของเวลาที่เราทานนั่นเองค่ะ มันมีหลายแบบไม่ว่าจะเป็น สิบหกแปด นะคะสำหรับคนที่เริ่มต้นส่วนใหญ่ก็คือไม่ทานอาหารเลย สิบหก ชั่วโมง แล้วอีก แปด ชั่วโมงเป็นหน้าต่างที่ให้เราทานอาหารได้ ใน สิบหก ชั่วโมงนั้นก็คือรวมชั่วโมงในการนอนไปด้วยเนาะ แล้วก็ แปด ชั่วโมงก็คือช่วงระหว่างวัน เราอาจจะเริ่มเที่ยงแล้วก็จบที่ สอง ทุ่มก็ได้ค่ะ หรือว่าอาจจะเริ่มก่อนหน้านั้น สิบ โมงถึง หก โมงเย็น สิบเอ็ด โมงถึง หนึ่ง ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้ก็ทำได้เหมือนกัน แต่ขอให้เป็นหน้าต่าง สิบหก ชั่วโมงไม่ทาน แปด ชั่วโมงทานค่ะ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือ ห้าสอง ห้าสอง เนี่ยจริงๆแล้วเราจะทานปกติเลย ห้า วัน แล้วอีก สอง วันเนี่ยคือเราจะกินแคลอรี่แค่ ห้าร้อยถึงหกร้อย แคลอรี่ใน สอง วันนั้น อันนี้ก็จะเป็นเหมือนการที่ช่วยทำให้เราเนี่ยกินแคลอรี่ไม่เกินในแต่ละอาทิตย์ เพื่อที่จะช่วยในการลดปริมาณแคลอรี่ที่เราทานให้เกิด calorie deficit หรือว่าน้อยกว่าความต้องการของร่างกาย เพื่อให้ร่างกายเราลดน้ำหนักได้นั่นเองค่ะ แล้วก็มี alternate day fasting ก็มีค่ะ ก็คือมี fast หนึ่งวันไม่ fast หนึ่งวัน หรือว่า โอ เอ็ม เอ ดี one meal a day one meal a day ก็คือ fast ยี่สิบสาม ชั่วโมง ใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเรากิน อันนั้นก็คือสามารถทำได้เหมือนกัน แต่ว่าก็แล้วแต่คนนะคะว่าสะดวกไหมไลฟ์สไตล์ทำได้ไหม ความเครียดมีมากน้อยแค่ไหน ถ้าถามเจสเนี่ย เจสก็อยากจะแนะนำเพิ่มเติมในเรื่องของ intermittent fasting นิดนึงนะคะ หลายๆคนอาจจะไม่เหมาะกับการทำ intermittent fasting เนื่องจากว่าบางคนมีความเครียดที่ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน การนอนที่ไม่พอ หรือว่าเรื่องคนรอบตัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่สร้างความเครียดให้เราอยู่แล้ว การ fasting เนี่ยจริงๆมันเพิ่มความเครียดให้กับร่างกาย แต่ความเครียดเนี่ยเกิดว่ามีมากจนเกินไปเป็น chronic stress มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราอ้วนทางอ้อม เพราะฉะนั้นเนี่ย factor ในการที่จะบอกคุณว่าคุณควรจะทำ fasting หรือไม่ควรทำ fasting เนี่ยคือต้องถามตัวเองก่อนเลยค่ะว่าตอนที่ทำ fasting รู้สึกยังไง มันลดน้ำหนักได้จริงไหม มันลดน้ำหนักได้ไหม แล้วคุณมีความเครียดอยู่ด้วยหรือเปล่า คุณรู้สึกยังไงหลังจากทำ fasting เพราะว่าหลายๆคนอาจจะทำไม่ได้เนื่องจากว่ามันหิวมาก มันเครียดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจสก็ไม่แนะนำให้ทำ แล้วก็ในเรื่องของผู้หญิงด้วยค่ะ ผู้หญิงของเราจะมีฮอร์โมนนะคะ เป็น cycle ก่อนที่เราจะเป็นประจำเดือนด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปยิ่งทำให้ร่างกายเราเครียด ร่างกายก็จะผลิตฮอร์โมนที่เกี่ยวกับเพศหญิงออกมาให้เราได้ฟังก์ชันร่างกายเนี่ยได้น้อยลง แบบนี้ค่ะ มันจะไม่ดีต่อสุขภาพเช่นกัน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งเอสโตรเจน โปรเจสเตอโรนนะคะ ทั้งสองตัวนี้เนี่ยมันมีผลต่อการทำงานของสมองแล้วก็หลายๆอย่างในร่างกาย แล้วก็การลดน้ำหนักของเราด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองพิจารณาเยอะๆนะคะว่าเราควรจะทำ fasting ตอนไหน ควรจะทำแบบไหน ควรจะค่อยๆเพิ่มเวลาไหม หรือว่าไม่ควรจะทำเลย อันนี้ต้องแล้วแต่บุคคลจริงๆค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นตัว Dash Diet นะคะ Dash Diet เนี่ยคือย่อมาจาก Dietary Approaches to Stop Hypertension ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันจะช่วยเรื่องความดันโลหิตเป็นหลักเลยค่ะ Dash Diet จริงๆมันมีงานวิจัยรองรับนะคะ แล้วก็ใช้กันทั่วโลกแล้วจริงๆค่ะ มันเป็น diet ที่เน้นการทานอาหารที่ไม่ได้แปรรูปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ต่างๆ ถั่วเปลือกอ่อนก็ทานได้นะคะ ข้าวก็ทานได้ แต่ว่าเราจะไม่ทานอาหารแปรรูป ไม่ทานโซเดียมสูงมากจนเกินไป แล้วก็เขาเนี่ยพยายาม encourage หรือว่าแนะนำให้คนทานอาหารที่มันมีโพแทสเซียม แคลเซียม แล้วก็แมกนีเซียมสูงขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าพวกนี้เนี่ยมันมีผลในการฟังก์ชันต่างๆในร่างกายเยอะมากเกี่ยวกับพวกตัวสื่อประสาท แล้วก็การเสริมสร้างกระดูกด้วยเช่นกันค่ะ จริงๆเนี่ยตัวเนี้ยมันเป็นอะไรที่หลายๆคนไม่ค่อยพูดถึง แต่เจสว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการที่เขามีงานวิจัยรองรับด้วยนะคะ แล้วก็การใช้ในหมู่คนทั่วไปนะคะ ทั่วโลกเลย แล้วก็ได้ผลดีจริงๆ แล้วก็ไม่ได้กำหนดให้เราอดอาหารบางอย่างมากจนเกินไป จนเกิดความเครียดด้วยค่ะ แล้วซึ่งเน้นการทานอาหารแบบ whole foods นะคะ แล้วก็ลดพวกไขมันที่มันไม่ดี หรือว่าไขมันอิ่มตัว ไม่ว่าจะเป็นไขมันจากเนื้อสัตว์ หรือว่าไขมันที่มันแปรรูปนะคะ อันนี้เนี่ยดีมากๆเลยค่ะ ประโยชน์ของเขานะคะ ก็คือตามชื่อเลยค่ะ ก็คือช่วยลดความดันโลหิตนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้สุขภาพของหัวใจดีขึ้นด้วยค่ะ ข้อเจ็ดนะคะ Flexitarian Diet นะคะ จริงๆ Diet รูปแบบนี้เนี่ยมันก็จะรวมตั้งแต่การทานรูปแบบมังสวิรัติแล้วก็ทานเนื้อสัตว์บางโอกาส ก็คือทานเนื้อสัตว์ไม่บ่อยมากขนาดนั้น การทานอาหารรูปแบบนี้นะคะ ก็เน้นอาหารที่ไม่แปรรูปเหมือนเดิมเนาะ ก็มีผักผลไม้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น whole grains หรือว่าพวกธัญพืชนะคะ แล้วก็ถั่วเปลือกอ่อน plant based protein พวกอาหารโปรตีนที่มาจากพืชเนี่ยจริงๆก็มีจากหลายแบบเนาะ ไม่ว่าจะเป็นถั่วเหลือง ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่เขาทำแปรรูปมาจากโรงงาน แต่ว่าถ้าถามเจสเนี่ย เจสไม่ค่อยแนะนำอาหารที่แปรรูปเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าสามารถทานอะไรที่มันเป็น whole foods เลยได้เนี่ย มันก็จะดีมากๆเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็อย่างที่เจสบอกว่าเขาจะมีทานเนื้อสัตว์บ้างในบางเวลา แต่ว่าเนื้อสัตว์ที่เขาเลือกทานก็จะเป็นเหมือนแบบว่าไม่ติดมันมากเกินไป แต่ว่า flexitarian เนี่ยคือเขาก็จะให้โอกาสตัวเองในการ enjoy กับอาหารที่เขาอยากทานด้วยนั่นเองค่ะ ประโยชน์นะคะเจสว่ามันก็เหมือนกับหลายอย่างที่เจสพูดมานะคะ ก็คือ vegetarian diet หรือว่ารูปแบบการทานแบบมังสวิรัติถ้าเกิดว่าทานได้ยาวๆหน่อยนะคะ มันก็จะช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรค chronic disease หรือว่าโรคร้ายแรงต่างๆ ได้เยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ ต่อไปนะคะข้อ แปด low carbohydrate diet ค่ะ หรือว่าการทานอาหารแบบ low carb นั่นเองนะคะ ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับคีโตค่ะ แต่ว่าคาร์โบไฮเดรตมันจะไม่ต่ำเท่ากับการทานคีโตนั่นเองค่ะ หลักๆนะคะ เขาจะเน้นการทานสารอาหารในรูปแบบของโปรตีนแล้วก็ไขมัน แต่ลดปริมาณน้ำตาล อาหารแปรรูป แล้วก็คาร์โบไฮเดรตนั่นเองค่ะ อาจจะไม่ได้ลดจนถึงแค่แบบ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของแคลอรี่ที่ทานต่อวันนะคะ แต่ว่าอาจจะเหลือแค่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าก็ยังทานอยู่บ้าง แต่ก็ยังทานผักผลไม้น้อยลงนะคะ ผักที่มันเป็น carb เยอะอะค่ะ พวกมัน มันหวาน มันสำปะหลังพวกนี้ค่ะ คือเขาจะทานน้อยลง ผลไม้ก็จะทานน้อยลงด้วยเช่นกันค่ะ ประโยชน์ของเขานะคะ คล้าย Ketogenic Diet เช่นกันนะคะ นั่นก็คือช่วยในการลดระดับน้ำตาลในเลือด เพื่อที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยดึงไขมันออกมาเผาผลาญได้ดีมากขึ้นค่ะ อันที่ เก้า นะคะ นั่นก็คือ Zone Diet นั่นเองค่ะ จริงๆ diet ประเภทนี้เขาจะเน้นอะไรที่มันช่วยในเรื่องการลดการอักเสบในร่างกายนะคะ แล้วก็เน้นในเรื่องของการ balance สารอาหารที่เราทานนั่นเองค่ะ นั่นก็คือเป็นคาร์โบไฮเดรต สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ โปรตีน สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไขมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ของปริมาณแคลอรี่ทั้งวัน อันนี้เนี่ยจะโฟกัสที่อาหารที่มี low จี ไอ หรือว่าเป็นอาหารที่น้ำตาลต่ำนะคะ แล้วก็เน้นโปรตีนที่ไม่มีมัน แล้วก็ไขมันที่ดีต่อสุขภาพนั่นเองค่ะ ประโยชน์ของเขานะคะ จากที่เจสบอกไปเมื่อกี้เลยค่ะ เน้นในเรื่องการลดการอักเสบในร่างกาย แล้วก็ช่วยในเรื่องลดน้ำหนักด้วยนะคะ แต่ว่าต้องใช้ต้องใช้ skill เยอะนิดนึงในการ plan อาหารแต่ละวันค่ะ อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกๆคนที่ใช้ชีวิตทั่วไปนะคะ เนื่องจากว่าเขาค่อนข้าง strict เจาะจงกับตัวสารอาหารที่เขาทานด้วยนั่นเองค่ะอ่ะอันสุดท้ายนะคะ ข้อ สิบ นะคะ Whole thirty นะคะ จริงๆ แล้วการ diet แบบ Whole thirty เนี่ยเขามีเลข สามสิบ อยู่แล้วนะ อันนั้นก็คือบอกได้เลยว่าเขาจะทำ diet แบบนี้ สามสิบ วัน เพราะมี diet แบบนี้มาเพื่อที่จะเป็นตัวช่วยทำให้เราเนี่ยรู้ว่าเราอาจจะแพ้อาหารอะไร จะตัดอาหารที่คนส่วนใหญ่มักจะแพ้นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาล แอลกอฮอล์ grains หรือว่าธัญพืชต่างๆนะคะ legumes หรือว่าถั่วเปลือกอ่อนต่างๆ นมวัว แล้วก็อาหารแปรรูปต่างๆ แล้วเราเนี่ยก็จะโฟกัสในส่วนของอาหารที่มันไม่ได้แปรรูปนั่นเองค่ะ การ diet แบบนี้นะคะ อย่างที่เจสบอกเลย มันก็คือช่วยในการทำให้เราเนี่ยบอกได้ง่ายขึ้นว่าจริง ๆ แล้วอาหารอะไรที่เราแพ้ แล้วเราควรจะตัดอะไรออกไปจาก diet ของเรา ซึ่งถ้าถามเจสเนี่ยอาหารที่เราแพ้ถ้าเกิดว่าทานเยอะๆมันก็จะสร้างการอักเสบในร่างกายได้ด้วยเหมือนกันสำหรับเจสนะคะที่เจสเคยทำคือเจสเคยไปตรวจ food intolerance test แล้วเจสตัดอาหารที่เจสแพ้แล้วเจสรู้สึกว่าลำไส้เจสดีมากขึ้นเจสท้องอืดน้อยลงขับถ่ายได้ดีขึ้นมากไม่มี binge eating ด้วยค่ะคือเหมือนไม่มีโรคที่กินแล้วแบบหยุดไม่ได้อะค่ะรู้สึกว่าหน้าโทรมน้อยลงหน้าบวมน้อยลงร่างกายสะสมน้ำน้อยลงนอนได้ดีขึ้นด้วยค่ะแต่สิ่งนี้ค่ะการทำ Whole สามสิบเนี่ยจริงๆแล้วมันจะเหมาะกับคนที่เป็น ไอ บี เอส อะค่ะ Irritable Bowel Syndrome ก็คือคนที่มีปัญหาเรื่องลำไส้เยอะๆมีการอักเสบในลำไส้เยอะๆท้องเสียบ่อยๆป่วยบ่อยๆอะไรพวกนี้ค่ะพวกนี้คือเจสแนะนำว่าให้ไปหาอาหารแพ้แฝงได้ก็จะดีเพราะว่าบางคนภูมิจะต่ำกว่าอีกคนนึงเพราะฉะนั้นเราก็จะจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกายได้น้อยกว่านั่นเองค่ะ
ท้องผูกเป็นปัญหาที่คนส่วนใหญ่ทั่วไปต้องเจอ และนี่คือครั้งแรกของการผสานพลังธรรมชาติพรุนสกัดเข้มข้นเกรดพรีเมียม และ Apple Cider Vinegar Scott Pure Fiber and Prune Plus Plus ทุกอย่างทั้งไซส์ใหญ่ขึ้น สูตรเข้มข้นคูณ สอง อัดแน่นด้วยไฟเบอร์สูงถึง หมื่นแปดพัน มิลลิกรัม แถมวิตามินซีสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใครที่บ่นว่า Apple Cider ทานยาก ขวดเนี้ยผสมน้ำพรุนเข้มข้น อร่อยดื่มง่ายแน่นอน แถมประโยชน์แน่นขวด Apple Cider ช่วยเรื่องการย่อยและปรับสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลและไขมันในเลือดไม่ให้พุ่งขึ้นสูง ไฟเบอร์จากพรุนช่วยเพิ่มกากใยและช่วยทำให้ระบบขับถ่ายเราดีขึ้น อิ่มท้องนานขึ้น ช่วยเรื่องท้องอืดท้องผูก เพราะว่าการขับถ่ายที่สมดุลไม่ได้แค่ช่วยเรื่องสบายท้องนะคะ แต่ยังเชื่อมโยงกับสุขภาพผิว อารมณ์ และสมาธิด้วยค่ะ ให้ทุกวันเป็นวันที่ดี เพราะลำไส้ดี อะไรก็ดี ถ้าเกิดว่าทานไฟเบอร์อย่างเดียวแล้วไม่ได้ผล ต้องลองตัวนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นขั้นกว่าของการปล่อยของราคาแค่ ห้าสิบห้า บาท ซื้อได้ใน เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา ถ้าเกิดว่ายังไม่เจอนะคะ รีบแจ้งพนักงานเลยค่ะ เพราะว่าของใหม่มาก เจสไม่อยากให้พลาดค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะจากไดเอททั้ง สิบ อย่างนะคะเจสจะบอกได้เลยว่าจริงๆแล้วเราอาจจะต้องมีหลายๆ factor หรือว่าต้องมีหลายๆปัจจัยที่ควรจะมาเป็นจุดชี้วัดว่าเราควรจะทำแบบไหนไหมหรือว่าเราแค่โฟกัสที่อาหารที่ดีต่อสุขภาพก็พอนะคะซึ่งปัจจัยต่างๆที่ทุกคนควรจะพิจารณาเพื่อที่จะดูว่าเราควรจะทำไดเอทแบบไหนนั่นก็มีตั้งแต่เรื่องสุขภาพไม่ว่าจะเป็นโรคอ้วนความดันโลหิตนะคะแล้วก็อาการแพ้อาหารต่างๆอันนี้ก็คือเราก็รู้ได้เลยว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าความดันโลหิตอาจจะต้องทำ Dash Diet ไหมถ้าเกิดว่าเป็น Food Allergy ทำ Whole สามสิบไหมนึกออกไหมคะอันนี้ก็คือเกี่ยวกับ health status หรือว่ารูปแบบของสุขภาพหรือว่าสุขภาพของเราด้วยอันที่สองนะคะก็คือน้ำหนักตัวแล้วก็ body composition body composition ก็คือตัวไขมันแล้วก็กล้ามเนื้อที่เรามีนะคะแล้วก็เราก็มาดูว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องการเนี่ยคือทำอะไรต้องการลดน้ำหนักต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อต้องการทำให้น้ำหนักคงที่หรือว่าต้องการจะทำให้เราสุขภาพดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับเจสเจสก็บอกเลยว่าเป้าหมายของเจสก็คือต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อใช่ไหมคะ เจสก็ต้องพิจารณาในส่วนของสารอาหารต่างๆ โปรตีนเจสต้องพอ ผักผลไม้เจสต้องมี เพราะว่าเจสต้องมีพลังงานในการไปออกกำลังกายด้วย เพราะฉะนั้นเจสก็จะทำคีโตไม่ได้ เจสก็จะทำ low carb ไม่ได้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นจุดที่เราควรจะพิจารณาด้วยเช่นกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ nutritional goal สารอาหารที่เราต้องการด้วยเช่นกันค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้พูดถึงแค่ตัวสารอาหารที่เป็น macronutrients หรือโปรตีนคาร์บไขมัน แต่เราพูดถึงวิตามินที่เราตรวจแล้วเราขาด อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องดูว่า เอ้ย เราต้องทานผลไม้แบบไหนเพิ่ม หรืออาจจะต้องทานวิตามินตัวไหนเพิ่มไหม พวกนี้ค่ะ ก็คือสำคัญกับร่างกายเหมือนกัน แร่ธาตุก็สำคัญด้วยเช่นกัน ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเราขาดอะไร เราก็จะได้ทานอาหารแล้วก็สูตรรูปแบบของไดเอทได้เหมาะกับสิ่งที่เราต้องการด้วยเช่นกันค่ะ อย่างที่สองนะคะก็คือไลฟ์สไตล์ของเรานั่นเองค่ะ อย่างเจสเองจะเป็นคนที่ออกกำลังกายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกเลยคีโตกับ low carb เจสไม่น่าจะไหวเนื่องจากว่ารูปแบบการออกกำลังกายของเจสจะเป็นเน้นแนว high intensity แล้วก็ยก weight เป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจสต้องการไกลโคเจนที่อยู่ในกล้ามเนื้อนั่นเอง ที่มาจากการทานคาร์โบไฮเดรตนั่นเองค่ะ แล้วก็พวกเวลาในการทำงานอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เราควรพิจารณาว่าเราควรจะทำ fasting ไหมเหมาะไหมแล้วก็วัฒนธรรมของเราด้วยเช่นกันค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็เป็นสัตว์สังคมเนาะ เราต้องเข้าสังคมด้วยเช่นกัน ถ้าเกิดว่าเรา strict หรือว่าเราเข้มงวดมากเกินไปในการทำ diet ต่างๆ เราก็จะไม่สามารถ enjoy หรือว่ามีความสุขกับการไปออกสังคมกับเพื่อนได้มากขนาดนั้น อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ควรจะดูด้วยเช่นกันค่ะ ข้อหลักที่สามใหญ่ๆเลยนะคะ ก็คืออาหารที่ชอบกับไม่ชอบ การทำไดเอทรูปแบบต่างๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันไปบังคับให้เราทานอาหารอะไรที่เราไม่ชอบ มันก็ยิ่งทำให้เราเครียดมากจนเกินไป ถ้าเกิดว่าจะพูดถึงการทำระยะยาวเพื่อสุขภาพที่ดีเนี่ยเจสไม่แนะนำเลยจริงๆค่ะ ทุกอย่างควรจะ balance ทุกอย่างควรจะเป็นอะไรที่เราทั้งชอบด้วยแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วย ไม่ใช่ว่าทานอะไรที่มันไม่ชอบอย่างเดียวค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ อันที่สี่เนี่ยคือความรู้ของการทำไดเอทในรูปแบบต่างๆของเราด้วยค่ะ อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเจสว่ามันเป็น factor ที่เราค่อนข้างต้องให้ความสำคัญกับมันมากๆเลย นั่นก็คือความรู้ของเรา มันอาจจะทำให้เราเนี่ยเลือกทานอะไรที่ผิด อย่างบางทีเนี่ยหลายๆคนที่เจสเห็นนะทำ ketogenic diet แต่ไปทานอะไรที่มันเป็นไขมันที่มันไม่ดีต่อสุขภาพอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งๆที่คีโตเนี่ยคุณต้องโฟกัสในส่วนของไขมันที่มันมีผลดีต่อสุขภาพ มันก็เป็น factor ใหญ่ factor หนึ่งเลยว่าเรามีความรู้เพียงพอไหมที่จะไปทำไดเอทต่างๆ เพราะฉะนั้นนะคะสุดท้ายนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะเลือกไดเอทแบบไหนนะคะ เราควรจะไม่ว่าจะเป็นตรวจสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นคุยกับคุณหมอหรือว่านักโภชนาการที่มีความรู้นะคะ หรือโค้ชในการออกกำลังกาย คนเหล่านี้เนี่ยเขาจะมีความรู้ในเรื่องโภชนาการ แล้วก็สามารถแนะนำไดเอทหรือว่ารูปแบบการทานอาหารที่เหมาะสำหรับคุณมากที่สุด ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นสูตรไดเอทสิบสูตรที่จะพูดถึงก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นแค่การคำนวณแคลอรี่ คำนวณสารอาหาร แล้วก็แนะนำอาหารที่ไม่แปรรูปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ต่างๆ ให้วิตามินแร่ธาตุแบบไหนบ้าง เพื่อที่ให้ร่างกายเนี่ยได้สารอาหารไม่ว่าจะเป็นโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมัน วิตามินแล้วก็แร่ธาตุนะคะ จากอาหารที่เขาเนี่ยสามารถแนะนำได้ให้เพียงพอต่อร่างกายของแต่ละคน แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาสุขภาพที่ซึ่งเกี่ยวกับโรคต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความดันโลหิตสูง หรือโรคหัวใจนะคะ อันนี้ก็คือสามารถปรึกษาคุณหมอก่อนด้วยได้เช่นกันค่ะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเราควรจะจัดการกับรูปแบบการทานแบบไหนเพื่อให้สุขภาพของเราดีขึ้นมากที่สุดค่ะ วันนี้นะคะจะหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะคะ เป็นสูตรสิบไดเอทกันเลยทีเดียวนะคะ แล้ว อี พี หน้านะคะจะจะมาพากันไปคุยเรื่องการจัดตารางอาหารให้ตัวเองนะคะ ให้เหมาะกับความต้องการของตัวเองไม่ว่าจะเป็นการสร้างกล้ามเนื้อ ลดไขมัน ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคต่างๆ หรือแม้ว่าจะทำให้โรคต่างๆของเราที่เป็นอยู่เนี่ยรักษาหายได้ไวแล้วก็ดีมากขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ ยังไงอย่าลืมตามดูกันต่อใน อี พี หน้านะคะ อี พี นี้เจสขอลาก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ